สบายดีท่านสบายดีตอนนี้อยู่ที่อยู่ที่ไอเล์โฮมสเตย์นะเนาะอนนี้เขาอยู่ที่บอนเขามาริ่นน้ำใสลเดอร์ครับตอนอนี้กำลังกำล,ลังลกกดึงว่าเขาเป็นแข่งกีฬากันอยู่ข้างล่างเป็นยังไงกันเนาะดึงบรรยากาศกันๆๆๆๆๆๆนคะครับเสร็จแล้วอันเนาะอันนี้เขาลีนน้ำครับเป็นล้วนน้ำเออดึเบื้องหลังเขาคือลีนน้ำเขาคือลี่ ้ลอาวมาแข่ง uh, กันส <î authenticity> ัตไอลีโฮมสเตยมีเกมใ้เลินอยู่นี่อ้าวอาเบิ้อาเบิ้งานันจะเินไปไอ้พวงบ่ เอาไอ้พวงสูสูไอ้พวงสูสูเอาบังเอาไอ้พวงสูสูเอาไปแล้วไปแล้วเด้งตู้ไปแล้วมาดิไปแล้วไปแล้วทุน ไอ้พวกไปแล้วไอ้พวกไอ้วไปแล้วไปแล้วเอาเลยไปไปมันดุไล่ไอ้พวกไปแล้วไอ้พวกไปแล้วเอาสู้ เอาซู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 บนไปะพับาไหมบนโอ้ยอ้เอาแล้วบาร์ฮัดนี่เอาแล้วบาร์ฮัดนี่เออจะได้พวงไหมบ่ ไอ้พวกไปบ่ค่ะไกลายะากลายไปอีกแล้วอ้าวไปแล้วไปแล้วเอาเบิกเอาเบิกให้มันสุดให้มันสุดตกแล้วตกแล้วตกแล้วไอ้เบิ้ล ไอเห่าไส้ยังเบิงลาเบิงไล่อยู่ไอโซ่ไอเห่าไส้ไวจะได้กระเซ็นขอให้เราไวด้วยนี่เนี่ยโอ้ยป no. oh mmm oh re. ืนใหญ่ลำไผ่ปืนใญาบาดดิเร oh, ิ 2> 2> ่มเอาไปแล้ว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  ไปแล้วไปแล้วอ่าคือแล้วไปแล้วพ่นมองมันตรงตัวนิดหน่อยเนาะคนเด็กตัวนิดหน่อยไปเอาเบิ้งตัวเล็กตัวเล็กเอาบ้างฮันเอาเอาเอาเผู้หญิงตัวเล็กๆบ้างหันเอาโอเคเอาเอาไปเล่าบังเล่าบังไปแล้ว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 เอ้า ไปอ่ะไปแล้วโตกแล้วตกแล้วนี่ตรงตัวนิดหน่อยนี่หนึ่งสองสามไปแล้วไปแล้วไปแล้วเหยียบเหยียบลงไป เยอาไปเนี่ต้องหุนแบบนี้สู้ตายเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาขยับหน้าขยับหลังเดินโอ้ลองหนลองหนไปแล้วไปแล้วโอ้โอ้ฮ่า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 สงสัยต้องตัวเล็กๆมาแล้วโอ้ขากไหลยังวะ